โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ อยู่กับ เรื่องของปั๊ม สองที นะครับ วันนี้ผมจะมา สาธิต วิธีการ ไล่ น้ำมันออโต้ลูปลงปั๊ม สองที นะครับสำหรับ ใครที่ถอดปั๊มออกมาล้างนะครับ หรือว่าเปลี่ยนซีลหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วประกอบกลับไปแล้วนะครับ เจอปัญหาออโต้ลูป ไม่ ไม่ขึ้นนะครับ ก็คือออโต้ลูปไม่ ไหลจากสายปั๊มเข้ากับคาบูนะครับ ก็วันนี้จะมาสาธิตวิธีการไล่นะครับ หลังจากที่เราประกอบ ปั๊มอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดิน ต่อสายน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะใช้วิธีการอย่างในภาพตอนนี้ก็คือ เร่ง หมุน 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 หมุนตัวเร่งของ ปั๊มออโต้ลูปนะครับ ก็คือ หลังจาก หมุน ตัวเร่งปั๊มปุ๊บเนี่ย ปั๊มก็จะทำงานนะครับ อย่างที่เราเห็นในภาพนะครับ ทีนี้ น้ำมันก็จะถูกปั๊มขึ้นไปไปยังสาย แบบนี้นะครับ สังเกตที่ปั๊มนะครับ มันจะปั๊มจะทำงานขึ้นลงขึ้นลงตลอดเวลานะครับ ทีนี้ อันนี้เนี่ยในกรณีที่ อ่า ในกรณีที่น้ำมันมัน อ่า ไหลปกติมันก็จะไม่ ไม่ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ทีนี้มันจะมี อีกกรณีหนึ่งก็คือมันจะมี อากาศเข้าไป ผสมกับน้ำมันออโต้ลูปอยู่ในปั๊มนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ปั๊มเนี่ย ไม่สามารถปั๊มน้ำมันขึ้นมาได้นะครับ ทีนี้ เราจะทำไงครับ เรา นะครับจะคลายน็อต ตัวนี้ออกมาที่ผมกำลังทำอยู่นะครับ เป็น น็อตหัวแฉกที่ติดอยู่กับปั๊ม ตัวนี้เป็นน็อตไล่อากาศนะครับ เราจะถอดมันออกมานะครับ หลังจากถอดออกมาแล้วเนี่ย ถ้าน้ำมันไหลออกตามมา นั่นหมายความว่าอากาศก็ถูกไล่ออกมาด้วย ให้เราปิด กลับไปแบบนี้นะครับ ก็คือไขปิดกลับไปเลย นะครับ ไขปิดกลับไปเลยทีนี้ หลังจากปิดแล้วก็ให้เร่ง นะครับ ให้เร่ง อ่า เร่งปั๊มออโต้ลูปแบบนี้นะครับ ก็คือหมุน หมุน อ่า หมุน หมุนเร่งปั๊มออโต้ลูปให้สุดนะครับ เพื่อให้ปั๊มมัน ทำงานอีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็เช็คดูว่า น้ำมันมันปั๊มขึ้นไหมนะครับ มันยังมีฟองอากาศอยู่ไหมนะครับ ประมาณนี้ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นการไล่น้ำมัน สองทีนะครับ สำหรับ วี อาร์ ที แซด นะครับ หรือ ที แซด เอ็ม ที แซด อาร์ นะครับ เป็นการไล่อากาศแบบง่ายๆนะครับ ตอนนี้ผมทำการเร่ง เร่งปั๊ม สองทีอยู่นะครับ เพื่อให้ปั๊มมันทำงาน สังเกตที่สายน้ำมัน มันจะ น้ำมันจะจะขึ้นเป็นจังหวะจังหวะนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือ ถือว่าเป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็คือไม่มีอากาศดันออกมาแล้วนะครับ ถ้ามีอากาศเนี่ย สองที น้ำมันสองทีจะไม่ จะไม่ไหลขึ้นมาเลยนะครับ นั่นหมายความว่ามันมีอากาศผสมอยู่ใน อ่า ปั๊มสองทีนะครับ เราต้องทำการไล่อากาศแบบที่ผมทำให้ดูแบบเมื่อกี้ก็คือคลายน็อตออกมาครับ คลายน็อตที่ อ่า ติดอยู่กับปั๊มนะครับ ซึ่งมันเป็น อ่า น็อตไล่ อ่า รูน็อตไล่อากาศนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ผมใช้สายน้ำมันใหญ่นิดนึง มันก็เลยขึ้นช้านิดนึงนะครับ ถ้าใช้สายเล็ก ก็จะขึ้นไวหน่อยก็ประมาณนี้ครับ สำหรับวิธีการไล่น้ำมันสองที กับเจ้าปั๊มออโต้ลูปในรถ Yamaha วี อาร์ ที แซด อาร์ ที แซด เอ็ม นะครับ รุ่นอื่นๆก็ประมาณนี้นะครับ สาย Honda อย่างรถ เอ่อ Nova หรือ เทน่าหรือแดดก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะ บีด บีด แอล เอส ก็ทำแบบนี้เหมือนกันครับ แต่ปั๊มมันจะอยู่คนละฝั่งครับ แล้วก็ลักษณะของการทำงานปั๊ม Honda จะอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ก็ใช้วิธีการเร่ง เร่งปั๊มแบบนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นการทำงานของปั๊มออโต้ลูปของ Yamaha วี อาร์ นะครับ วี อาร์ ที แซด อาร์ ที แซด เอ็ม นะครับ ประมาณนี้ สังเกตที่ปั๊มนะครับ ปั๊มจะชักขึ้นลงขึ้นลงอยู่ตลอดเวลา ยิ่งเราเร่ง เร่งปั๊มมากเท่าไหร่นะครับ ปั๊มก็จะทำงานเร็วมากขึ้น อันนี้คือผมเร่งสุดแล้วครับ เร่ง เร่ง หมุน หมุน อ่า หมุนตัวเร่งไป ไปสุดแล้วนะครับ ปั๊มจะทำงานเร็วมากนะครับ ลักษณะก็จะคล้ายๆกับตอนที่เราเปิดคันเร่งสุดนะครับ ปั๊มออโต้ลูปจะทำงานประมาณนี้เลยนะครับ โอเค และนี่คือทั้งหมดของการไล่อากาศปั๊ม สองที หรือไล่น้ำมัน สองที ในรถ Yamaha วี อาร์ นะครับ ทั้งหมดก็มีประมาณนี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย คลิปนี้ก็มีเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมและติดตาม สวัสดีครับ